พิธีตักบาตรพระ หนึ่งพัน รูปจังหวัดพัทลุง หนึ่งในโครงการตักบาตรพระ สองล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย ถวายเป็นพุทธบูชา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ถนนช่วยทุกราช อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง บรรยากาศยามเช้าของเมืองพัทลุงวันนี้ มีสาธุชนร่วมเดินทางมาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส แววตาเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งศรัทธา เพื่อจะมาร่วมงานบุญที่สำคัญยิ่ง นั่นคือ พิธีตักบาตรพระ หนึ่งพัน รูป จังหวัดพัทลุง การตักบาตรพระนั้นเป็นทางมาแห่งการสั่งสมบุญที่ชาวพุทธปฏิบัติสืบเนื่องกันมากว่า สองพันห้าร้อย ปี ตามวิถีแห่งโบราณกาล นับเป็นความปลื้มปิติอย่างสุดจะประมาณที่ทุกท่านได้มาสร้างมหาทานบารมีร่วมกันเป็นการรวมใจของพุทธบริษัทที่เดินทางมาเพื่อสั่งสมมหากุศล โดยได้รับความเมตตาจากประธานสงฆ์ พระปริยัติวชิโรดม เจ้าคณะจังหวัดพัทลุง และคณะสงฆ์จังหวัดพัทลุง ร่วมกับที่พักสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุง จัดโครงการตักบาตรพระ หนึ่งพัน รูป ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พิธีในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายรัฐศาสตร์ชิดชู ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางสุพัชรีธรรมเพชร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุง นายวิสุทธิ์ธรรมเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง หัวหน้าส่วนราชการ คณะพุทธบริษัท ภาคเอกชนและประชาชนทั่วไป นำพุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัย ประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์อย่างพร้อมเพรียงกัน ด้วยมุ่งหมายจะทำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา และเติมบุญใหญ่ให้แผ่นดินอันงดงาม สงบ สะอาด ด้วยพลังใจใสพิสุทธิ์ของพุทธบริษัท เมื่อทุกท่านได้หยุดใจเจริญสมาธิภาวนา กลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์เพื่อเตรียมรองรับมหากุศลที่กำลังจะบังเกิดขึ้น ท่านประธานบุญพิธีได้เป็นผู้แทนพุทธศาสนิกชน ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต ทุกช่วงเวลาดำเนินไปด้วยความปลาบปลื้ม ที่จะได้ร่วมสั่งสมมหากุศล สร้างบุญใหญ่ให้แผ่นดิน ทั้งยังได้พร้อมใจกันส่งมอบข้าวสารอาหารแห้งช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั่วประเทศและบุคลากรด่านหน้าในพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ภาพความสมัครสมานสามัคคีกันของพุทธบริษัทสี่คือภาพมหัศจรรย์ที่แสดงออกถึงความงดงามแห่งจิตใจ ซึ่งเป็นไปเพื่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ส่งเสริมวัฒนธรรมชาวพุทธให้เข้มแข็ง สืบสานอริยประเพณีการตักบาตรสัญลักษณ์ของความสุขความร่มเย็นของแผ่นดินไทย การตักบาตรพระหนึ่งพันรูปอันเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ บังเกิดงดงามเป็นที่ประจักษ์ณใจกลางเมืองพัทลุง ได้ยังดวงใจของพุทธบริษัทที่เดินทางมาจากทั้งใกล้และไกลให้ชุ่มเย็น ดังได้รับน้ำทิพย์ชโลมจิตใจ รินไหลจากดวงใจสู่ดวงใจ เป็นสายทานแห่งบุญที่พร้อมจะแผ่ขยายนำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่สังคมไทย
วันนี้ เป็นวันที่ พุทธศาสนิกชน ในจังหวัดพัทลุง ได้ร่วมกัน ทำบุญตักบาตร เรื่องของการทำบุญตักบาตร ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของการ เผยแผ่พระพุทธศาสนา เป็นการสร้าง คุณธรรม ให้เกิด แก่พุทธศาสนิกชน ที่มาร่วมกันตักบาตร
จังหวัดพัทลุงเราวันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่เราได้มีการตักบาตรพระพันรูปนะคะใจกลางเมืองจังหวัดพัทลุงนะคะเราได้เคยมีกิจกรรมนี้มาแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อ สิบสี่ ปีที่ผ่านมานะคะส่วนครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะของจังหวัดพัทลุงและดิฉันเชื่อว่าจะมีครั้งต่อๆไปนะคะ ในการสะสมบุญในครั้งนี้แล้วก็ครั้งต่อๆไปนะคะดิฉันเชื่อว่าการทำบุญของท่านเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เราสะสมบุญข้ามภพข้ามชาติไปได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็ถือโอกาสนี้เป็นกำลังใจให้กับคณะสงฆ์ทุกท่านด้วยนะคะกราบอนุโมทนาบุญทุกท่านเพราะณ โอกาสในวันนี้นะคะถือว่าพุทธศาสนิกชนแล้วก็พระคุณเจ้าทุกท่านมีบทบาทในการทำหน้าที่เพื่อจะสนองต่อพระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นเนื้อนาบุญของประเทศต่อไปด้วยค่ะ
วันนี้ก็มีความรู้สึกและยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ ชาวพุทธนะครับของจังหวัดพัทลุงเราได้ร่วมทำบุญตักบาตรพระ หนึ่งพัน รูปนะครับแล้วก็ด้วยส่วนตัวจะเป็นคนที่สนับสนุนและส่งเสริมเรื่องศาสนาพุทธนะครับที่ เรา ได้นำศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องคนจังหวัดพัทลุงนะครับทั่วทั้งจังหวัด นะครับที่นับถือศาสนาพุทธนะครับก็คิดว่า
เราร่วมด้วยช่วยกันสร้างมหาทานบารมีทำบุญเมืองพัทลุงตักบาตรคณะสงฆ์
นะครับในโอกาสข้างหน้าขอเชิญชวนพี่น้องทุกๆท่าน ได้มาร่วมพิธี
หนึ่งพันรูปถวายเป็นสังฆทาน
อันศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เรา สืบเนื่อง
ทานนี้เป็นทานที่
ศาสนาพุทธนะครับ
พวกเราจะได้มาเอาบุญใหญ่
ให้เกิดขึ้นในพัทลุงอีกต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ดังนั้นในช่วงนี้พวกเรา
วันนี้มาตักบาตรวันนี้ครับเป็นรู้ปลื้มใจที่มากเลยครับที่มีกิจกรรมตักบาตรพระ จึงได้บำรุงพระศาสนาของเรานะครับ ซึ่งเราจะ อยากให้มีต่อต่อไป อยากให้เป็นสื่อกลาง อยากให้ใต้ต่อตัวตัวตัวแล้วครับนะในรู้ว่า พุทธศาสนิกชนเราครับมีความมีสิ่งดีๆอยู่ ที่สิ่งไม่ดีเราก็อย่าไปมองมองมองข้ามเสียมั้งนะครับ
มีความรู้สึกปลื้มใจที่ได้ทำบุญเมือง ทุกภาคส่วนของทางราชการ และประชาชนมีความรู้สึกดีใจมากๆเลยพุทธศาสนาได้ยืนยงอยู่ในศาสนาทุกคนดีใจ ทุกคนมีความสุข มีความสุขมากๆ ทุกคนมาทำบุญจนกระทั่งที่หนังไม่เพียงพอต้องช่วยจัดการร่วมกันมามากมายเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะให้ศาสนา ยืนยงอยู่ใน ประเทศไทยได้ดีมาก
มาตักบาตรพระพันรูปทำบุญเมืองพัทลุงแบบว่าปลื้มใจมากเลยตั้งแต่โลกค้าว่าจะมีการตักบาตรทำบุญเมืองพัทลุง รู้สึกว่าบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายชาวพัทลุงท่านปลื้มใจที่ได้รับบุญมหาสังฆทานอันยิ่งใหญ่เป็นการร่วมทรง พระเมื่อมาเห็นพระเยอะๆท่านก็ชื่นใจ โยมเมื่อมาเห็น โยมมากกันเยอะๆก็ชื่นใจอาหารแห้งที่เกิดขึ้นกับการตักบาตรเนี่ยก็เอาไปช่วยผู้ประสบภัยค่ะนี่คือความปิติใจและที่สำคัญนะคะทุกครั้งที่มีการตักบาตรพันรูปหมื่นรูปก็จะเกิด เกิดเศรษฐกิจในจังหวัดนั้นๆนะคะมันเป็นความปลื้มปิติมากเลยค่ะ
การสร้างมหากุศลใหญ่ในครั้งนี้ เกิดขึ้นจากความร่วมแรงร่วมใจขององค์กรพระพุทธศาสนา หน่วยงานภาครัฐ เอกชน ทหาร ตำรวจ พ่อค้า ประชาชน ให้ความอนุเคราะห์และเอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดงานอย่างดียิ่ง ด้วยมุ่งหมายจะธำรงพระพุทธศาสนา รวมใจชาวพัทลุงและพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ร่วมสืบสานพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้จังหวัดพัทลุงเป็นเมืองแห่งธรรมะ เมืองน่าอยู่ และเป็นเมืองท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่ยั่งยืนสืบไป